ต่อไป ต่อไป คนต่อไป เธอใช่ไหมที่เป็นคนท้อง
ฉันไม่ได้ท้องนะคะ
ขนุน พาไปพบฉันที่ห้อง ฉันจะสอบสวนด้วยตัวเอง
ครับ เร็ว ไป ไป
ที่เหลือไปพักได้
ไป
โอ๊ย คุณรู้ได้ไงคะว่าฉันท้อง
เพราะผู้หญิงที่ท้องเนี่ย จะมีหน้าอกที่ใหญ่ขึ้น แล้วเธอก็ใส่ชุดชั้นในนี้ได้พอดี แสดงว่าเธอท้อง
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ เธอใส่ชุดชั้นในตัวนี้ได้เป๊ะเลย จะปฏิเสธได้ยังไง
แต่ฉันไม่ได้ท้องจริงๆนะคะ จะให้ฉันตรวจตอนนี้เลยก็ได้
ถ้าไม่อยากถูกไล่ออกแล้วก็ ยอมรับโทษซะดีๆ
อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ อีกแค่เดือนเดียวฉันก็จะผ่านการฝึกนี้แล้วอ่ะ
ได้
ถ้างั้นก็อย่าโวยวายแล้วกันนะ
จะทำอะไรอ่ะ นี่ จะทำอะไร ปล่อยฉันไปเถอะนะฉันกลัวแล้วอ่ะกลัวแล้ว
ก็บอกว่าอย่าโวยวายไง
ให้มันแข็งแรงกว่านี้หน่อย
พ่อครับ สิบตรีพันประพรเขาลาออกไปแล้วนะครับพ่อ แล้วเขาจะเอาเรื่องของเราไปพูดต่อหรือเปล่าครับ
แกไม่ต้องกลัวหรอก เพราะว่ามันไม่กล้าพูดแน่นอน เพราะว่าเรามามีความสุขกับสาวๆตรงหน้าเราดีกว่า
ได้เลยครับพ่อ
ท่านนายพลครับ ทางกองทัพส่งคนมาคุยกับท่านครับ
เรื่องอะไร
ไม่ทราบครับ
เธอมาอยู่นี่ได้ยังไง
ทางกองทัพส่งฉันมาตรวจสอบพวกคุณ
เดี๋ยวนะ เธอไม่ได้มาเป็นนักเรียนทหารงั้นเหรอ
ทางเราได้รับเรื่องร้องเรียนมาว่า พวกคุณสองคนทำผิดวินัยของทหาร ก็เลยส่งฉันมาตรวจสอบ
เออ ผมว่าเรื่องนี้เราคุยกันได้นะ
คือว่าพวกเราโดนทหารชั้นผู้ใหญ่เอาเปรียบนะคะ
ยังไงอะ
คือ เขาชอบลวนลามเราทางสายตานะคะ แล้วก็ชอบให้แต่งตัวโป๊ดูวาบหวิวด้วยค่ะ
นี่ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในกองทัพของเราด้วย
ช่วยพวกเราด้วยนะคะ
พวกเราด้วยนะคะ
ยังมีผู้หญิงอีกหลายคนที่โดนเหมือนพวกเราค่ะ
พวกเธอสองคนไม่ต้องห่วง ฉันจะส่งเรื่องนี้ให้กองทัพตรวจสอบแน่นอน
ขอบคุณนะคะ
พวกคุณสองคนถูกปลดประจำการแล้ว และเพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี ฉันได้รับคำสั่งมาว่า จัดการขั้นเด็ดขาดได้เลย
พ่อ
จะไปรายงานตัวที่กองทัพดีๆ หรือจะให้ฉันสั่งทหารมาคุมตัวออกไป
ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยพวกเราอะค่ะ
ต่อจากนี้ไปเนี่ย พวกเธอไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ